นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับตลาด
ตลาด
ตลาด
สลัน
ตลาดตืดตืดตืดบ้านโป่ง
ใช่
ไป
วันนี้นะคะแม่พาพวกเรามาเที่ยวกันเราจะไปดูกันว่าได้อะไรมามั่ง
ไป โอ๊ต
ได้มาสองอย่างนะคะแพนเค้กกับไอติม
ทำอะไร เอาตูดเลยดิเอาตูดตูดหน่อยค้นๆเลยดิเอาง่ายจังเลย โอ้โห เฮ้ยอะไรอะ
ไม่อยากเลยเฮ้ย
ลองไหม
ลองไหม